สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่า คลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการแนะนำบทคาถาที่เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาแนะนำให้พวกเราที่ยังมีความเชื่อความศรัทธาในพระปริตรได้สวดสาธยายพระปริตรที่สามารถนำพาให้พ้นภัยจากภัยข้าวยากหมากแพง ภัยของแพง ภัยเกี่ยวกับการหากินความเป็นอยู่ที่ยากลำบากอัตคัดมากขึ้นนะคะ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงแนะนำไว้สองพระปริตรนั่นก็คือพระธารณปริตรทอที่ขึ้นต้นสะกดด้วยทอธงสระอารอเรือ และคำว่าปริตรสามารถค้นหาใน Google ได้ ในบทสวดนี้ และอีกหนึ่งคาถานั่นก็คือรัตนปริตรหรือรัตนสูตรนั่นเอง ให้สวดสองคาถานี้อย่างเป็นประจำ ให้มีความสม่ำเสมอ เพราะการสวดสาธยายอยู่เป็นประจำ และถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ให้สวดในเวลาเดียวกัน จะเหมือนกับการถักตาข่ายด้วยพระมนต์คาถาที่มีพลังงาน ที่มีบทคำสรรเสริญคำแปลที่ระลึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาราธนาเอาบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาเป็นประธาน มาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอำนาจที่สามารถที่จะนำพาคนที่มีความเคารพศรัทธาและมีความตั้งจิตตั้งใจที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นคนดีให้รอดปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายได้ ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ แต่ถ้าเกิดใครตั้งจิตตั้งใจด้วยความเชื่อเคารพศรัทธาในพระมหากรุณาธิคุณในบารมีคุณของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ย่อมจะบังเกิดผลแน่นอน บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อเรื่องเวทมนต์คาถา ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล เพราะคนที่สวดภาวนาคาถาด้วยความตั้งจิตตั้งใจก็จะเกิดเป็นบุญเป็นสมาธิขึ้นมา และหากพิจารณาเป็นธรรม ก็สามารถเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานได้ มันขึ้นอยู่กับจิตใจที่จะมีปัญญาที่จะใช้สิ่งต่างๆ เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีใหม่ สร้างกุศลใหม่ ถ้ากุศลใหม่มีกำลังมากพอ รวมกับอำนาจของพระคาถานั้นๆที่กล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า นี่ก็เป็นการภาวนาชนิดหนึ่ง สิ่งที่เทวดานั้นสรรเสริญก็คือการสรรเสริญคุณบารมีของพระพุทธเจ้า เทวดาทั้งหลายก็จะซาบซึ้งในคุณนั้นๆ นี่แหละจะเป็นทางที่เป็นทางออกสำหรับคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธา และโดยเฉพาะคนที่มีปัญญาสามารถกระทำได้ด้วยปัญญาไม่ใช่เพียงแต่ความเชื่อ เชื่อทำทำตามตามกันไป แต่ไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้มันดีอย่างไร สมาธิดีอย่างไร อำนาจบุญนั้นดีอย่างไร นี่ถ้าเกิดเชื่อและมีปัญญาพิจารณาด้วยอย่างนี้ก็จะทำด้วยความเข้าใจ ทำด้วยความผุดผ่องผ่องใส ไม่ใช่ทำไปเพราะฝืนฝืนทำ เพราะไม่มีอย่างอื่นจะทำ นี่ถ้าเกิดเข้าใจแบบนี้ การภาวนานั้นๆก็จะได้ผล พระปริตต่างๆก็จะยิ่งส่งผล บุญใหม่ก็จะช่วยเหลือเรา ให้เรานำพาให้นำพาเราให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทางเศรษฐกิจและภัยต่างๆได้ จึงขอฝากคำแนะนำดีๆ คำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ให้มันฝึกฝนทำตามกันนะคะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ